ลือ
กราบเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ข้าเจ้านางสาวศรีนวลบุญลือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่เขตแปดพรรคภูมิใจไทยเจ้า ประชาชนอำเภอแม่วาง อำเภอดอยหล่อ อำเภอสันป่าตอง ขอให้รัฐบาลหรือกรมชลประทานนะเจ้า ช่วยเร่งดำเนินการ จัดนำโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่วางที่ตั้งหมู่หนึ่งบ้านใหม่ปังเติม ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ณ วันนี้นะเจ้ากรมชลประทานได้สำรวจ อี ไอ เอ ผลกระทบเรียบร้อยแล้ว ขอรัฐบาลช่วยเร่งดำเนินการก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำแม่วาง โดยนะเจ้า <coughs> ผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ จะได้มีอ่างเก็บน้ำแม่วาง <coughs> ได้ใช้ตลอดทั้งปี แล้วก็จะมีการลดช่วงฤดูฝนนะเจ้า ถ้าฝนตกน้ำท่วมเหมือนที่เห็นที่ผ่านมา ถ้ามีอ่างเก็บน้ำนี้นะเจ้า ประชาชนก็จะไม่ได้มีน้ำท่วมน้ำนองแล้ว แล้วก็จะได้ลดการน้ำท่วมที่อยู่อาศัยที่ทำการเกษตรนะเจ้า ดังนั้น ประชาชนในพื้นที่ของอำเภอทั้งสามอำเภอนี้ ก็ขอฝากทางท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรไปยังรัฐบาลหรือกรมชลประทานนะเจ้าหน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยเร็วนะเจ้าที่ผ่านมานี่จะมีรัฐบาลไปแก้ไขปัญหาทุกปีทุกปี ถ้าสร้างอ่างเก็บน้ำแม่วางนี่เกิดขึ้นแล้ว ก็จะได้ลดภาวะทางรัฐบาลจะบ่ได้ไปแก้ไขปัญหาประจำปี แต่ขอแก้ปัญหาระยะยาวดีกว่านะเจ้าขอกราบขอบพระคุณท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรณโอกาสนี้นะเจ้าขอขอบคุณเจ้า
ครับคุณศักดิน